สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ม่อนนะครับผมชื่อม่อนนะครับผมเผื่อบางคนที่ไม่รู้จักกันในวันนี้นะครับเรามาทำการดูแบบมินิเวิลด์ว่าเด็กๆเล่นแบบอะไรกันบ้างในมินิเวิลด์มาครับผมเปิดมาครับด้วยหน้าแรกเป็นหน้าที่ดูดีมากนะครับ map เปิดใหม่ map Queen Siren Head ดูดีครับเอาละเราเลื่อนลงมาข้างล่างดู Pumpkin Halloween นี่ map พี่อะไรเธอ
อืม
อ่านดิมันอ่านว่าอะไรโอ้ว่า
แต่ถามจริงล่ะ
ผมว่ามันเป็นแบบที่สร้างสรรค์มากผมจะลองกดเข้าไปดูเจ้าของห้องปิดห้องแล้วโอเคเราลอง reload ห้องอีกรอบนะครับมินิเวิลด์เด็กเล่นอะไรกันก็ซิล่า vs ตัวอะไรวะคิงคองเอาล่ะอันนี้ภาษาจีนเธอแปลให้หน่อยสิภาษาจีนมันแปลว่าอะไรอะนะ
อะไรวะ
แปลว่าเขาไม่น่าจะรู้ว่าพูดว่าอะไรไม่เป็นไรครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างดูผมคิดว่าคุณจะช่วยใครแบบนี้น่าสนใจแต่เดี๋ยวผมค่อยเข้าไปดูโรงแรมมีโรงแรมและดาวและรูปหัวใจด้วยผมว่าผมต้องลองเข้าไปดูแล้วมันต้องมีอะไรที่มันทำให้ผมรู้สึกแบบว่ามันแบบสุดยอดมากนะครับในแบบนี้เอาละแบบโรงแรมลองเข้าไปดูกันนะมีทางให้เข้าฮะ มึงจะให้เข้าดีๆเข้าด้วยน้ำตาในพวกมึงเนี่ยโอเคผมไม่สามารถที่จะเข้าโรงแรมได้ครับเหมือนโรงแรมมันปิดไว้เอาแล้วมึงจะให้กูเล่นไหมเนี่ยเอ้ยเธอศึกแบบนี้มันสร้างมาไม่ให้เราเล่นแล้วล่ะไม่ map มันโอเคผมกระโดดเข้ามาได้ละแม่โอเคครับออกทางเข้าไม่เห็นเข้าเลยบ้าหรือเปล่า
ไม่เห็นทางเข้า
ยังไม่เสร็จค่ะรออัปเดตอ๋อเพราะว่ามันไม่มีอะไรแบบนี้ดิโอเคครับมันไม่มีอะไรครับไปต่อเมืองแสนดีแค่ชื่อก็น่ากดเข้าไปดูแล้วมันจะแสนดียังไงผมต้องลองดูกดเข้ามาไม่มีคนเล่นขอบคุณครับจนปะทะรวยเธอคิดว่าใครจะชนะระหว่างจนปะทะรวย
จนชนะ
แน่นอนครับคนรวยมันคือหลักการของโลกนะผมจะไปโลกสวยแล้วกันนะเอาล่ะไหนขอลองดูหน่อยสิมันจะเป็นยังไงคืออ๋อมันจะมีบ้านคนหนึงเป็นบ้านดินใช่ป่ะบ้านดินแล้วก็บ้านไม้แล้วก็บ้านอิฐนี่ไม่ได้จนปะทะรวยแล้วนี่มันลูกหมู3ตัวฉันเลยโอเคฮะเอาเจ้าของห้องเจ้าดีค่ะออกจากห้องเจ้าของห้องเชิญดีค่ะออกจากอะไรวะผมว่า map มินิเวิลด์ได้เริ่มแปลกๆครับเด็กๆสมัยนี้นี่คือเล่นเกมแล้วทำไมไม่กดเริ่มกันผมไม่เข้าใจคุณจะเลือกใครระหว่างดรีมกับแฮมมอตผมรู้สึกว่าผมต้องเลือกดรีมอยู่แล้วล่ะเอาละเพราะผมไม่รู้แฮมมอตคือใครช่างเขาเถอะเอาเป็นว่าเราจะเข้ามาในนี้กันคุณจะเป็นใครดรีมแฮมมอตหรือคนผมจะเป็นคนนะฮะตอนนี้ผมวิ่งมานะครับผมไปเจออุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ไม้นะครับผมรู้สึกผมสามารถที่จะเอาไปช่วยดรีมได้เอาละ what the fuck เธออ่านชื่อดรีมดิลิ้นจีทีพระเจ้าช่วย
คืออะไร
ชื่อนายนี่มันโหดจริงๆเลยมาดรีมช่วยนายเองเพื่อรัก come on bro มาเลยดรีม hey ดรีมมาดรีมฉันเลือกนายมาเลยเพื่อน yes เอากูช่วยมึงมึงยังจะตีกูอีกเอาขอโทษนะอะไรเดี๋ยวข้างในมีจดหมายด้วยฆ่าคนที่มาช่วยคุณน่ากลัวจริงๆเลย อะไรวะผมไม่เข้าใจผมพยายามที่จะเข้าใจอันนี้อยู่วัดเด้เพื่อนรักแฮมมอตใช่ไหมโอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนายเอง hey bro ว่าไงอ่ะเอาว้าวเธอได้เพชรมาเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกดรีมไม่ดรีมจะฆ่าเราแต่ถ้าเกิดเราเลือกแฮมมอตแฮมมอตใช้เพชรเรามาสุดยอดเลยเพื่อน
อ่ะคำถามคือแฮมบอทคือใครวะ
ไม่รู้ช่างมันเถอะเอาละออกมาเรามาดูกันต่อไปเมืองแสนดีและท้องเฮียมินิเวิลด์สอนเพศศึกษาสอนชีววิทยา <laughs> โอ้เอาละเธอมาท้องเดี๋ยวเราจะกดอ่านหนังสือก่อนนะราคาการทำคลอดเด็กคือ5ทองกับ2เพชรถือน้ำหนักถือนนวัดเถอะถือไว้เด็กจะได้ตามคุณจะต้องเอาหลักฐานอะไรคือหลักฐานหลักฐาน
หลักฐาน
หลักฐานว่าท้องให้กับทีมแดงดูก่อนคลอดถ้าจะสมัครงานกดกิ่งหน้าประตูที่ทีมแดงจะให้กรรไกรกับคุณแสดงว่าคุณคือหมอแล้วจ่ายเงินด้วยถ้าจะคลอดชั้น2แล้วเลือกเด็กได้ตามใจโอเคครับแหมเป็นการสอนคลอดนะฮะมีคนโอ้ยเฮียปั๊มเงินถ้าเกิดโลกจริงมีปั๊มเงินอย่างนี้คงดีมีบ้านชานมไข่มุกนะฮะมันก็บ้านชานมหมดเลยนี่หว่าอันนี้โย่เพื่อนโอเคไม่น่ามีอะไรเอาล่ะเธอเรามาดูห้องคลอดกันดีกว่าว่าในห้องทำคลอดของมินิเวิลด์นี่เขาจะได้ถูกสุขลักษณะไหมในเมื่อเธอเป็นพยาบาลเธอก็ต้องบอกได้นะว่าห้องคลอดของที่นี่มันถูกไหมแฟนผมนี่เขาเป็นพยาบาลนะครับผมจะให้เขาดูห้องคลอดนะฮะสำหรับมินิเวิลด์ว่าห้องคลอดมินิเวิลด์เนี่ยถูกเขาเรียกว่าอะไรนะถูกสุขอนามัยไหมเอาง่ายคือมันปลอดเชื้ออะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะมาดูห้องคลอดกันเธอว่าไงใช่นี่แหละห้องคลอด
หลักฐาน เหรอ เนี่ยเหรอ <laughs> ใช่เหรอ
เอาละถ้าเกิดกูเป็นหมอคง
มันห้องคลอดหรือโรงแรมวะเนี่ย
ถ้าเกิดกูเป็นหมอคงปิดลงกูคงปิดพยาบาลนี่แหละ <laughs> กูคงปิดโรงพยาบาลนี่แล้วล่ะเอาละว่าไงพ่อหนุ่มอันนี้นี่เป็นคุณหมอนะครับดูจากคุณหมอแฟนซีเหลือเกินโอ้ยนี่ก็แฟนซีเหลือเกินออกดีกว่าเอาล่ะเฮ้ยเธอนี่ไงมี12 time ด้วยเท่ป่ะ
จริงดิเธอเหรอ
จริง เฮ้ยเท่คนมันหล่อ
ไม่ลองดูอ่ะ
เคยเล่นไปแล้วเคยเล่นไปแล้วดูต่อไปดีกว่าครับตอนนี้ผมยังไม่เจอ map อะไรที่มันดูแบบเข้าตาผมเลยนะฮะพ่อแม่ลูกอันนี้เคยเจอหลายรอบแล้วราชาตัวเต็มโอ้ชื่อ map น่ากดเข้าไปดูเหลือเกินผมอยากลองเป็นราชาดูครับใช่ครับผมหมายถึงวากันดา forever bro มาเราลองกดเข้ามาดูนะฮะว่าเราจะเป็นวากันดา forever ได้หรือเปล่านะน้องๆนะเจ้าของห้องเน็ตไม่เสถียรขอบคุณมากโอ้หน้ามันดูแปลกๆดีเอ้ยลูกเต๋านำโชคอันนี้ผมขอโหลด map ไปดีกว่าเอาไปเล่นกับแฟนเอาไปตบแฟนในเกมเศรษฐี
มาเถอะ
โอเคฮะเปิดไมค์ร้องเพลงผมจะไปฟังเสียงน้องเขาร้องเพลงนะครับว่าเขาจะร้องเพลงเพราะหรือเปล่านะฮะเอาล่ะเพื่อนโยโอเคครับกดเปิดไมค์นี่เปิดหูฟังโยมีใครเอ้ยเธอได้ยินเสียงป่ะ
สวัสดีน้อง
ได้ยินอุ้ย
บัดดีพี่
วันนี้พี่จะชวนน้องมาเล่น
เอ้ย
map เปิดไมค์ร้องเพลง
เย้
ฮะ
เอาว่ะ
เปิดไมค์ร้องเพลงนะวันนี้ที่พี่จะมาชวนเล่นให้น้องเล่นนะ
โอ้ได้เลยได้เลยได้เลยพี่ผมรอพี่ร้องอยู่
อ่ะเอาใครก่อนเอาใครก่อนเลือกพี่ไหม
เธอวันนี้เราจะเป็น
ไม่รู้ว่าเลือกใครก่อน
วันนี้เราจะมา
แบบนี้คิดถึงเบนซ์เลยวะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เออ เลือกใครก่อนละพี่
เบนซ์น่าจะชอบ
โอเคนี่ครับ
ยูฮ
ใครูจะไปขึ้นไปร้อง
เธอทำเสียงเด็กประถมดิ
ใครจะขึ้นไปร้องเพลงตัวแรกเราขอรอฟังเด็ก
เดี๋ยว จะโชว์ฝีมือร้องเพลงให้ดูนะ
เราฟังเด็กเขาร้องก่อนเห็นไหมผมจะโชว์ฝีมือร้องเพลงให้ดูอ่ะจัดมาน้องเอาสรุปมึงจะร้องมึงไม่ร้อง
เนี่ย ไปยังไงอ่ะ
<laughs> น้องพี่ร้องเลยน้องพี่เชียร์อยู่
เฮ้ยพี่เริ่มก่อนได้ไหมอ่ะ
เอ้ยเขาอยากเริ่มก่อนว่ะ
เริ่มก่อนเลย
ขอไม่มีหลุยส์วิตตองได้ไหม
ทุกคนคอยลง
นี่เธอดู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 เอาว่ะเอาว่ะมีการเปิด music ด้วย
เอ้ยอันนี้เพลงพี่ทำเองนะ
DJ Open the Beat ว่ะเธอคอยดูเธอคอยดูเธอคอยดูเขาร้อง
ร้องเพลงเลย
เขาดูตั้งใจนะ
ร้องดิ
ร้องดิกูก็รออยู่ร้องดิยังไม่ร้องอีกพี่ครับผมรอฟังพี่อยู่นะพี่อ๋อเกมค้างว่าเจ้าของห้องเน็ตดับ <laughs> เธอ
ไม่นะ
ไม่นะเจ้าของห้องเน็ตดับไปแล้วทุกคนเราไม่ได้ฟังน้องเขาร้องเพลง
น้องๆอดฟังพี่บอลร้องเพลงเลย
โอ้ไปกันดีกว่าในเมื่อเจ้าของห้องเขาเน็ตดับไปแล้วท้องเบลลี่จีบ18บวกเฮียมันมีแต่ map ที่กูแบบอยากจะกดเข้าไปดูแล้วกันกูขอจีบ18บวกดีกว่าไหม จีบ18บวกที่มีแต่เด็กอายุ10ขวบมาอันนี้คือสวัสดีครับผมจีโน่อายุ21ปีไม่มึงแค่10ขวบเอาล่ะ map นี้เป็น map จีบขอบคุณที่ใครโหลด map เราด้วยนะลืมอันนี้ยังสร้างไม่ค่อยเก่ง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 นะเพราะเพิ่งสร้างทำผิดขอโทษมี EP 1ถึง8ผมพี่มี8 EP เลยเหรอเนี่ย EP แรกก็พอแล้วไม่ต้องมี 8หรอก
ไหนลองดูดิ
นี่เป็นแบบอันนี้เป็นแบบแต่งงานไง อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือห้องคนโสด ไหนมีอะไรบ้างจุดซ้อม
ทำอะไรอ่ะ
ซ้อมคุยกันให้เราก่อนที่เราจะจีบใครสักคนหนึ่งเราต้อง
อ๋อ ซ้อมพูดคุยไงเออ
ทำความรู้จักกับเขาเว้ยแบบให้เราแบบเราต้องสนิทกับเขาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เตะบอล
เออ
ลดความอยาก <laughs> ถ้านักเรียนมีอารมณ์นักเรียนต้องเตะบอลเฮียแบบมึงนี่
เบี่ยงเบนเขาเรียกว่าทำกิจกรรมเพื่อเบี่ยงเบน
ห้องซ้อมจริงจัง อันนี้เป็นพูดคุยแบบอันนี้เนี่ยเป็นห้องพูดคุยที่แบบว่าพูดคุยแบบ
<laughs>
private ไง private พูดคุยกันแบบตัวให้แบบเราเรียนรู้กันแล้วกันนี่ <laughs> เล่นบาสด้วย โอ้มึง กิจกรรมเยอะเนาะอันนี้ห้องอะไรอีกเนี่ยโอ้โหมีอ่างด้วยอันนี้เขาเรียกว่าโรงแรมพูดคุยเอาให้เรามาพูดคุยกันนะฮะว่าไงเพื่อนโย่ไปเลย
เออมีคนอยากมาซ้อมกับเธอแล้ว
โอ้กูไม่เอากูไม่อยากซ้อม <laughs> no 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 bro โหไม่นะเพื่อนเอากูออกไปที
<laughs>
ลาก่อนตามมาครับครับพี่อะไรกูเป็นผู้ชาย
เออ
ลาก่อนไอ้หนุ่มเอาละ
<laughs>
ชายอัปเดต4ขอบคุณมินิเวิลด์ที่สร้าง map อะไรมานะครับชายมึงเอาอีกแล้วเนี่ยกูเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เองนั่นแหละซื้อบ้านนี่ผมต้องซื้อบ้านให้แม่หลังใหม่เว้ยแม่ต้องมานี่ฟอร์ดซื้อบ้านมาไหนขอดูหน่อยแบบซื้อบ้านมีอะไรนี่ค่ะเอาล่ะคุณแม่เข้าโดยเฉพาะตัวลาโคนนี่ค่ะค่ะอะไรวะเนี่ยที่ดีพิมพ์ไปเลยเธอผมอยากได้บ้านเดี่ยวครับราคากี่บาทเอ้ยอยากได้บ้านเดี่ยวอ่ะมีป่ะน้องพี่อยากได้บ้านเดี่ยวมากเลยพี่อยากเลี้ยงหมา
เงียบเขาไม่ต้อนรับเธอแล้ว
น้องพี่น้องเอ๋ย เธอโอ้ไม่นะทั้งหมด 1,000 นะคะได้ครับ 1,000 บาทกูจะไปเอาตังค์จากไหนดี
<laughs>
เขียนแล้วกันนะ 1,000 บาท โอเคเอาไปเลยเรียบร้อยนี่ครับ 1,000 บาทจะให้ดีๆให้น้ำตาวะ <laughs>
<laughs>
เขาทำอะไรเขาน่าจะเปิดบ้านให้เราแล้ววะเธอดูดินี่ไง
ไหนเออ <laughs>
ยิงแล้วออกบายพอครับ
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
คืองงมากเลยแบบคือผมอาจจะเป็นคนที่งงเองเดี๋ยวว่ามันอาจจะงงเพราะผมหรืออาจจะเป็นงงเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าช่างไปเลยครับเอาเป็นว่ามาดูแบบต่อไปดีกว่าฮะน้องๆในมินิเวิลด์ที่นิสัย happy ชอบเล่นอะไรกันไทยเสียหน้าที่เสียหน้าเอาแปลไม่ออกขอโทษหาคนเข้าแก๊งชื่อแบบนี้บอกเลยครับว่ามันเป็นอารมณ์แบบหาคนเข้าแก๊งว่ะไหนแก๊งไหนเอา
ไป ตีเด็กประถม
แก๊ง FBI แก๊งประจำลิงต้องการเข้าพิมพ์ FB ที่ UT โอ้มีแก๊ง FBI จริงด้วยเธอ
<laughs>
โอ้ไม่นะเราเจอแก๊ง FBI โอเคแล้ว
นี่คนโคตรเยอะอะ
โอเค FBI XR ว่าไงเพื่อนผมอยากเข้าพิมพ์ไปผมอยากเข้าแก๊งครับพี่ <laughs> ชื่อมอนสุดหล่อโหดจริงๆ
<laughs>
<laughs> ดูดิเขาจะตอบว่าอะไรเอาละ <laughs> เฮ้ยตบหัวหน้าแก๊งกูได้ไงเนี่ยเฮ้ยชื่อม่อนเหรอ ใช่ครับพี่เอาละเอ้ยตบหัวหน้าแก๊งกูได้ไงเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่ดิมีปัญหานะมึงอะแม่
ต่อยกันแล้วคนในแก๊งต่อยกันเอง
มันไม่ใช่คนเนี่ยอ้าวโดนเตะออกครับผมมาผมบอกแล้วบังอาจมาตบหัวหน้าแก๊งก็โดนเตะออกเอาไอ้ยี่นี่ต่อยกูเฉยเลยไม่เป็นหอยอะไร add มาขอให้เรา add ไปว่ะเพื่อให้เราเข้า เดี๋ยวมัน
แอดอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่า add ไงล่ะครับเธอตอนนี้แล้วเขาจะได้เข้าแก๊งมินิเวิลด์แล้วมันเป็นแก๊งที่พวกเขาภูมิใจที่สุด BI มินิเวิลด์
เธอควรจะมีแก๊งเพื่อคุ้มครองเธอ
ใช่ นี่แหละคือแก๊งมินิเวิลด์ <laughs> ภูมิใจแล้วก็เลยผมจะได้มีแก๊งในรอบนี้ถามเขาว่า
<laughs>
add ยังไงถึงก็เงียบแล้วไม่ตอบ yo พวก yo bro
รอเขาก่อนสิ
yo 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 <laughs> โย่ กูว่าไม่คุยกับกูแล้วมั้งเดี๋ยวนะอะไรวะแม่ว่ามาสรุปจะเอาไงกู
อะไรวะ
สรุปจะเอาไงกู พวก what the fuck bro สรุปจะเอาไงเนี่ยท่านผมจะได้เข้าแก๊งไหมเนี่ยผมอยากรู้แล้ว นิ่งอีกนิ่งไปเลยนิ่งเลยไอ้เพื่อนอะไรเนี่ยโอ้นั่นจะเป็นรองหัวหน้าแก๊งดูดิชุดประจำแก๊งนี่โหดมากแล้วสรุปเขาจะได้เข้าไหมเนี่ยไม่เข้าจะได้ออกกันเนี่ยผมต้องไปทำงานนะแม่เรียกไปตักข้าวนะรู้เลยยูเป็นใคร
นี่นี
เย้
่
ใครคำอังกฤษคำด้วยเยอะก็เท่เลย
เอ้ ยถามดีใครใครครับใครครับ
แล้วสูเป็นไผ่ รู้แล้วอยู่เป็นใครโอ้ยปิดห้องแม่ม
ปิดห้องหนีเลยเหรอ
ทำไมวะกูทำอะไรผิด What the fuck โอ้เธอผมรู้สึกว่าเด็กในเกมนี้น่าจะ
เธอโดนแก๊งรังเกียจ
ไอ้แก๊ง FBI สงสัยมันต้องเปิดศึกกับแก๊ง9นิ้วแล้วว่ะ 9 นิ้วต้องครองโลกกันละเอาล่ะมาดู map สุดท้ายดีกว่าทุกคนผมคิดว่า map สุดท้ายนี่เป็น map ที่ดูดีที่สุดนะฮะเท่าที่ผมคิดว่าแค่คนบางคนที่ผ่านมาแล้วเปิดไมค์เอาล่ะลองเข้าไปดูผมอยากจะพูดคุยกับแก๊งเพื่อจะมีแก๊ง FBI อยู่ผมจะได้ไปสรรหาสมาพันธ์9นิ้วมาเพื่อตบแก๊ง FBI เอาล่ะเพื่อนโย่ มันไม่โหลดอีกขอบคุณมากสำหรับ map มินิเวิลด์ที่ดูดีแต่มันก็ไม่โหลดไม่เปิดไมค์ร้องเพลงวันนี้ครับผมต้องฟังเสียงร้องเพลงของน้องๆให้ได้ฮะมันเป็นสิ่งที่ผมตั้งปณิธาน
เอาอีกแล้วเหรอ
ได้เสียงแล้วได้เสียงแล้ว เขากำลังทดสอบเสียงอยู่เธอ นี่เห็นปะได้ยินปะได้ยินปะ
ได้ยินพยายามฟังอยู่
และใจก็ใจ ไป ตอนจบ ไม่มีการ ลบไม่มี
รู้แล้วเพลงอะไร
ไม่มีใครสนใจ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
ผู้ชลา
น้องๆเขามีความสามารถนะ
กดมันเข้ามาแล้ว
ใช่ใช่พี่ครับร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยผมคิดว่ามัน
ขอเพลงให้ขอเพลง
พี่ครับ เนี่ยเราพิมพ์แล้วเราเพลงผมฟังหน่อยเอาอ่ะ
เปิดไม้เลยครับเออ
เปิดไมค์เด็กครับว่ะไมค์ผมพังโอ้โหเน็ต น้องเขาน่าจะดูดีมากครับทำทั้งเซิร์ฟ lag ได้ใช่ไหมสุดยอดเน็ตเจ้าของห้องเนี่ยเสถียรจัด
อ่ะเปิดแล้ว อยากกินหมูกระทะ
เพลงเหี้ยนี่อีกแล้ว เอ้ากูไม่เล่นแล้วมินิเวิลด์โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณคนดูมากเลยนะครับผมแล้วรู้สึกว่ามินิเวิลด์นี้นะฮะส่วนใหญ่ผมก็เป็นคนหนึ่งคนนะครับที่สังคมรังเกียจครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ bye ส่วนใครอยากเข้าแก๊ง9นิ้วนะครับเพื่อไปจัดการแก๊ง FBI นะฮะก็ไม่ต้องติดต่อมาครับ <laughs> กูไม่ได้เปิดสวัสดีครับ